สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดแว่นตากันนะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ย ปกติถ้าเราทำความสะอาดหรือเช็ดแว่นเนี่ย จะใช้ได้แค่วันสองวันก็จะมีคราบฝุ่นหรือว่าคราบมือไขมันที่เกิดจากมือเอาออกจากมือเรานะครับ ซึ่งจะเป็นรอยตรงแว่นทำให้เรามองไม่ชัดนะครับ ซึ่งวันสองวันก็ต้องเช็ดอีกแล้วหลายรอบครับผม วันหนึ่งก็อาจจะเช็ด สองสาม รอบนะครับ นี่ก็จะ มีทริคมาแนะนำทริคง่ายๆนะครับ วิธีการทำความสะอาดแว่นโดยที่ไม่ทำให้ฝุ่นมันเกาะ เร็วนะครับ ซึ่งทดลองใช้แล้ว เช็ดหนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ แล้วแต่การใช้งานของแว่นตาเราด้วยนะครับ ก็ โดยวันนี้ อุปกรณ์ที่เป็นพระเอกของเราก็คือ วาสลีนนะครับ วาสลีนเนี่ยเป็นตัวช่วยในการทำความสะอาดแว่นของเรานะครับ โดย อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีวาสลีนเป็นผ้าเช็ดแว่นนะครับ มีสองอันนะครับ เพราะว่าอันนึงเราจะไว้เช็ดตอนที่เราเคลือบวาสลีนรอบหนึ่ง แล้วก็อีกผืนหนึ่งจะไว้เช็ดตอนที่ ทำความสะอาดแว่น วาสลีนออกแล้วนะครับ ครับแล้วจะมี cotton bud ใช้ cotton bud หรืออะไรก็ได้นะครับ สักอันหนึ่งไว้ชโลมวาสลีน แล้วก็จะมี ตัวนี้ผมจะใช้เป็น เป็นตัว เช็ดชู่เปียกนะครับ ไว้ทำความสะอาดขั้นแรก เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับว่าทำยังไง ขั้นแรกก็คือเราจะ ทำความสะอาดก่อนนะครับ โดยใช้เช็ดชู่เปียกนะครับทำความสะอาดแว่นของเรา ครับก็อันดับแรกก็เช็ดแว่นก่อนนะครับ เช็ดแว่นให้สะอาด เพื่อกรณีที่เราจะ เคลือบแว่นเคลือบแว่นตาเราด้วยวาสลีนก็ต้องให้แว่นสะอาดก่อนนะครับใช้เช็ดชู่เปียกนะครับ เช็ด เช็ดให้สะอาดเลย นะครับ เช็ดเข้าไป เช็ดเอาฝุ่นออกนะครับ ประมาณนี้ก็สะอาดแล้ว ก็ใช้แว่นตาใช้ผ้าสะอาดนะครับ ผ้าที่ไม่เปื้อนเลย เช็ดให้แห้งอีกรอบหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ง่ายๆ เมื่อแว่นตาเราแห้งแล้ว ต่อมา ครับ ต่อมาก็ให้ใช้ cotton bud นะครับ cotton bud จุ่มวาสลีน ชุบวาสลีนออกมาสัก นิดเดียวนะครับ ปลายเล็บ ประมาณหนึ่ง แล้วก็ทาไปชโลมไปตรงแว่นตาของเรานะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ถูให้ให้รอบ ให้มันเคลือบเคลือบผิว ผิว เลนเลนแว่นตาของเรานะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราใช้ผ้าผืนที่เตรียมไว้นะครับสำหรับ เช็ดวาสลีนชุบ สำหรับเช็ดวาสลีนเนี่ยครับ เคลือบ ถูเพื่อเคลือบนะครับ เคลือบไว้ เคลือบเคลือบวาสลีนกับแว่นแว่นตาของเรานะครับ สังเกตว่าช่วงแรกเนี่ยจะเริ่มจะมัวๆหน่อย เป็นการเคลือบเคลือบผิว แว่นด้วยวาสลีนนะครับ ก็ หนึ่งรอบนะครับ เป็นการ เคลือบผิววาสลีนวาสลีนบนผิวแว่นรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับจะมัวๆนิดนึงเห็นไหมครับ ครับหลังจากนั้นก็ใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งนะครับ ผ้าอีกผืนหนึ่งผ้าสะอาดนะครับเช็ด เช็ดแว่นตาของเรา เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ ตัวนี้วาสลีนก็จะไปเคลือบผิวเรียบร้อยแล้ว เช็ดเลยนะครับเช็ดให้สะอาด นี่ครับเงาวับนะครับ ตัววาสลีนนี้ก็จะช่วยให้ ผิวของแว่นตาเราเนี่ย มันลื่นนะครับทำให้ฝุ่นไม่เกาะนะครับก็ เป็น ทริคไอเดียง่ายๆนะครับที่เอามาฝากฝากกันนะครับเห็นไหมครับหลังจากนี้เพื่อนๆก็อาจจะ ปกติหนึ่งครั้งหนึ่งวันหรือสองวันต้องเช็ดทีนี่ครับอาจจะ ช่วยได้สักคูณสองคูณสามวันนะครับคูณสองคูณสามเท่าเข้าไปนะครับอาจจะเป็นอาทิตย์นะครับก็ฝากไว้เป็นไอเดียครับลองเอาไปใช้กันได้ครับ วาสลีนที่บ้านมีอยู่แล้วไม่ต้องเสียตังค์ซื้อครับก็ฝากไว้เป็นไอเดียครับขอบคุณครับ